มาเร็วขึ้นมาก่อนเดี๋ยวคุณแม่ค่อยลงไปนะลูกมา มาเร็วเออมา มา เริ่มสำรวจบ้านค่ะ เริ่มไม่กลัวละเมื่อตอนที่พามากลัว เพราะว่าไม่คุ้นแต่ที่จริงบ้านหลังนี้ค่ะเขาเคยอยู่แต่เขาถูกทิ้งไว้ นะคะคือเราย้ายมาเพราะว่าบ้านเราหลังที่อยู่ ซ่อมแซมสี่วัน เขาหลบอยู่แต่ในบ้านเขากลัวเขาเป็นคนขี้กลัวมาก วันนี้ก็เลยไปอุ้มมาแต่เช้า แล้วก็อยู่เป็นเพื่อนเขาเขาเลยดีใจค่ะ ว่าเราไม่ทิ้งเขา เขาก็เลยเนี่ยค่ะอาการที่เห็นเนี่ยค่ะเริ่มไว้วางใจ เริ่มสำรวจ อ่ะเนี่ยค่ะเริ่มไว้วางใจเริ่มสำรวจ <laughs> อืมลูกเอ้ยกลัวทิ้งแม่ไม่ทิ้งหรอกลูกยังไงแม่ก็ไม่ทิ้ง มีหลายตัวก็เอาไปหลายตัวเหมือนเดิมมันแหละ <laughs> แต่จับน้ำตาลไม่ได้ลูกเขาตัวนั้นขี้กลัวจนป่านนี้ อืม อย่าเพิ่งลงไปเดี๋ยวแม่ค่อยพาลงไป อย่าเพิ่งไปหรอก เดี๋ยวเราค่อยลงนะเดี๋ยวแม่ไปกินกาแฟแล้วค่อยลงมาขึ้นมาก่อนมา มาก่อนนะเออเดี๋ยวค่อยลงลูกเออ